ลำดับต่อไปครับ เราจะมาเข้าสู่ประเภทองค์กรภาครัฐกันบ้าง ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เรามีองค์กรที่เข้าชิงรางวัลทั้งหมด 4 องค์กรด้วยกันนะครับ ลำดับที่ 1 ครับ บ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดมหาสารคาม กรมกิจการเด็กและเยาวชน ลำดับที่ 2 ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 3 ครับสำนักงานส่งเสริมดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือดีป้า และ 4 ครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาชมวิดีทัศน์กันก่อนนะครับว่าแต่ละองค์กรนั้นมีผลงานอะไรกันบ้าง เชิญครับ
ดีเด่นด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการรู้เท่าทันสื่อ ประจำปี 2567 ประเภทองค์กรภาครัฐ ได้แก่ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แสดงเจตนารมณ์ร่วมเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดมหาสารคาม แสดงเจตนารมณ์ร่วมเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดมหาสารคาม สู่เมืองรู้เท่าทันสื่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มุ่งมั่นขับเคลื่อน ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมการรู้เท่าทันสื่ออย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นพัฒนาครู ให้นำองค์ความรู้การสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ และการรู้เท่าทันสื่ออย่างยั่งยืน รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ คุณธรรม สอดคล้องกับยุคสมัย พร้อมรับมือโลกดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ ดีป้า มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการประยุกต์ใช้ดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะดิจิทัล และส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดศรีสะเกษมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนในจังหวัด โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และส่งเสริมทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้กับเด็กและเยาวชน ผลการดำเนินงานนี้ ส่งผลให้เด็กและเยาวชน มีทักษะการเรียนรู้เท่าทันสื่อที่ดีขึ้น สามารถใช้สื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ และผู้ปกครอง และประชาชนมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อ รางวัลดีเด่นด้านการสร้างสังคม
โอ้โหเรียกได้ว่ามาจากทั่วประเทศเลยนะครับเอาขอเสียงชาวศรีสะเกษหน่อยเร็ว มาไหมเนี่ย มาไหมครับ ตัวแทนองค์กรมาไหมครับ มาเอามา ผมกับบ้านอยู่ศรีสะเกษเนี่ยครับ คนศรีสะเกษนี่หน้าตาดีไหมบ้างครับ เห็นไหมครับมีสิทธิ์ได้รางวัลนะครับเราบ้านเดียวกันเดี๋ยวผม <laughs> เราเล่นนะครับอ้าวชาวเพชรบูรณ์มาไหม เพชรบูรณ์ก็หน้าตาดีเอาล่ะงานนี้นะครับกรรมการเครียดแน่นอนเรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่ดีมากๆนะครับเป็นการกระจายข้อมูลข่าวสารให้ความรู้กับประชาชน อย่างที่บอกว่ามาจากทุกภูมิภาคเลยจริงๆลุ้นกันวันนี้ลุ้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ เห็นรางวัลแล้วก็เสียดายแต่ว่าคิดว่าวันนี้ทุกท่านทุกองค์กร ทำดี สุดๆและเป็นประโยชน์ต่อสังคมเท่ากันหมดนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ครับขอเชิญนายกสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนขึ้นมามอบโล่เกียรติยศประเภทองค์กรภาครัฐดีเด่นให้แก่ผู้รับรางวัลครับ ลุ้นนะครับลุ้นขนลุกแล้วเนี่ยจริงๆ คิดว่าใครครับคิดว่าองค์กรไหนดี และตอนนี้นะครับรายชื่อองค์กรผู้ได้รับรางวัลก็อยู่ในมือของคาร์บอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผู้ที่ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศประเภทองค์กรภาครัฐได้แก่ องค์กรไหนดีครับ เชื่อว่าทุกท่านลุ้น ผมก็ลุ้น ลองทายดูนะครับว่าจะเป็นใคร ลองทายดูนะครับหลังจากที่ได้ชมวิดีทัศน์ไปแล้ว ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โอ้โหมีเสียงกองเชียร์เย่ด้วยนะครับ เรียนเชิญครับตัวแทนขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับรางวัลโล่เกียรติยศครับ รางวัลองค์กรภาครัฐดีเด่นประจำปี 2567 นะครับซึ่งรางวัลนี้แน่นอนว่าองค์กรของท่านนะครับได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนรู้นะครับและการรู้เท่าทันสื่อในสังคมขอแสดงความดีและชื่นชมในความสำเร็จของท่านและก็ทีมงานของท่านทุกๆท่านเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้สึกกันบ้างนะครับ ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศแล้ว ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับท่านครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการดำเนินงานนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะ นางปัทมาพุทธแสนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 นะคะ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเขตนะคะ ให้มารับรางวัลในครั้งนี้นะคะ คือทางเขตของเรานะคะเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ คือทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็มี เล็งเห็นความสำคัญโดยในเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สปทนะคะว่าความปลอดภัยมีอยู่ 9 รูปแบบ ซึ่งรูปแบบสุดท้ายก็คือความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทาง ท่านเขตของเรานะคะก็ เลยขับเคลื่อนนะคะโดยการประกาศนโยบายนะคะของเขตนะคะเกี่ยวกับเรื่องสื่อดิจิทัลนะคะมีการอบรมนะคะทางโรงเรียนนะคะทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะทั้งหมด 185 โรงเรียนนะคะเพื่อเป็นผู้นำในการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะคะและเราก็ยังได้รับเกียรติบัตรจากสปทเกี่ยวกับ Best Practice เกี่ยวกับ สื่อดิจิทัลของเรานะคะแล้วก็คณะครูนะคะก็ได้ขับเคลื่อนตรงนี้นะคะโดยได้นำสื่อตรงนี้นะคะไปถ่ายทอดให้กับลูกๆนักเรียนของเราจำนวน 25,000 คนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ยิ่งใหญ่และสุดยอด ขอเรียนเชิญนะครับ รองศาสตราจารย์จุมพลรอดคำดีนะครับ ขึ้นมอบรางวัลอีกสักหนึ่งครั้งครับผม ท่านแรกนะครับ ดร.สวงมนสิทธิสมานครับ ท่านที่สองครับ อาจารย์เจนจิลาโพชัยครับ และท่านที่3นะครับเป็นตัวแทนของรองศาสตราจารย์นะครับ ดร.กุลทิพย์ศาสตรรุจิครับ
กระทรวงศึกษาธิการ สอส สพท เรียนเชิญเลยนะคะ นักร้อง แพทย์หญิงปิยพันธ์ปิยมาศน้องทิศธรรมวิเศษ พี่แจงที่มากับน้องทิศเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้เลยนะคะ ที่นั่งอยู่นี่คือเป็นบุคคลสำคัญอยู่ในเหตุการณ์ เชิญเลยค่ะ ผู้แทนของแพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญา ก็เป็นกรรมการเป็นอนุกรรมการตัดสินรางวัลครั้งนี้ด้วย นักเรียนม.5 ม.6 หรือม.4 ม.5 นะลูก สารศาสตร์ วิทยา